ขั้นตอนแรกให้เราใส่ฉนวนทั้งสองข้างให้สาย UTP ที่จะทำการเข้าหัว จากนั้นให้นำคัตเตอร์มาปลอกที่ปลายทั้งสอง ประมาณ 1 ข้อนิ้ว เมื่อปลอกเสร็จแล้วให้ทำการแยกคู่สาย โดยจะมีสีขาวเป็นคู่สี ดังวิดีโออาทิเช่น ขาวเขียวจะคู่กับสายสีเขียว ให้ทำการเรียงสายและตัดปลายให้ตรงกันทั้งหมด จากนั้นให้เรียงสายดังนี้ 1. ขาวส้ม ส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน เขียว ขาวน้ำตาล น้ำตาล เมื่อเรียงเสร็จแล้วให้ยัดสายทั้งหมดเข้าไปในหัว RJ45 พยายามอย่าให้สายเคลื่อนที่ จากนั้นให้ทำการเข้าหัวด้วยคีมเข้าหัวดังวิดีโอแล้วกดให้แน่น
Just wanna feel that rush go running through my veins, so I won't refrain or keep up to retain. I'm gonna find the one that'll keep me sustained. Be a part of my life, I wanna learn and understand, 'cause I'm not young, but I'll show the girl that I'm a man.
ทำการ test สายแลนด้วยเครื่อง test ให้เสียบสายแลนทั้งสองช่องดังวิดีโอ สังเกตไฟหากขึ้น 1-8 แสดงว่าสายแลนที่ทำนี้สามารถนำไปใช้ได้
Has been waiting to be young blood. I'm not afraid to love or afraid about the pain. I just wanna feel that rush go running through my veins, so I won't refrain or keep up to retain. I'm gonna find the one that'll keep me sustained. Be a part of my life, I wanna learn and understand, 'cause I'm not young.
การเข้าหัวแบบ crossover ให้เราเข้าหัวตามวิธีที่ผ่านมา แต่ให้ปลายอีกด้านเรียงสายดังนี้ ขาวเขียว เขียว ขาวส้ม น้ำเงิน ขาวน้ำเงิน ส้ม ขาวน้ำตาล น้ำตาล เพียงเท่านี้เราก็จะได้สาย crossover แล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำสายแลนทั้งสองแบบได้ด้วยตนเองแล้ว สวัสดีครับ